สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys, welcome to my channel. วันนี้พามาดูผักชีลาวนะคะทุกคน จากเมล็ดแห้งๆนะคะ ที่เรานำมาโรยไว้นะคะ ตอนนี้ก็ลมหนาวเข้าแล้วนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเกือบทั้งต้นแล้วนะคะ แต่ว่าผักชีลาวของเรายังคงโตสวยงาม จะทันได้กินไหมทุกคน <laughs> ถ้าหิมะมันลงนะคะ หิมะลงก็น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง ก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ คงจะได้กินแล้วแหละนะ ดูมันร่วงนะคะ กระถางเก่ามันร่วงขึ้นมานะ ก็ปล่อยให้มันขึ้นนะ ก็เก็บมาโรยไว้นะคะ ตอนนี้คงไม่รอด มันเน่านะคะทุกคน รากมันเน่า ลมมันแรงเห็นไหม หลุดออกมาเลย มันเน่า ปล่อยมันนะคะ มันไม่รอด มันไม่รอดก็ปล่อยมัน เพราะว่าที่มันเน่าอ่ะ ที่รากมันเน่า เพราะว่าอะไร ที่รากมันเน่า เพราะว่าไอ้ตัวปลวกมันไปกิน นี่ เห็นไหม ต้นหอม มันโดนลมหัก รอดก็รอด ไม่รอดก็ไม่เป็นไร อันนั้นลิลลี่ กระถางลิลลี่ ลิลลี่ใครซื้อมาปลูกแล้ว ถ้าเกิดว่าต้นมันแห้ง มันดอกมันออกหมดนะ ไม่ต้องไปถอนทิ้งนะคะ ปล่อยให้มันผุพังของมัน เดี๋ยวหน่อๆของมันนะคะ จะขึ้นมาอีกนะ ลิลลี่ นี่ก็ต้นวาสนา วาสนาตายยากจัง คิดว่าวาสนาจะตายก่อนนะ วาสนาไม่ตาย รอด แสดงว่าวาสนาดี ผักชีลาว หอม ไอ้กะเพรา กะเพราฝรั่งนะ จับไป เอ้ย หอมหอม รอดก็รอดนะคะ ไม่รอดก็ไม่เป็นไร ที่โลสโตมีขายเยอะนะคะ มีฮอดเมล็ดของโหระพาไทยนะคะ มีฮอดโหระพาไทยขาย เมล็ดโหระพาไทยขาย เห็นเขามาเพาะขายนะคะ โหระพาไทย เพาะขายกระถางแพงโพดไม่มีใครซื้อ ก็เห็นมันเน่า ก็เห็นมันแห้งตายนะคะ เวลาไปโรสโตเห็นมันแห้งตายว่าจะเก็บเมล็ดมา ไอ เมริน่ามันร้องร้อง ก็เลยไม่ได้หักเมล็ดมา เขาไม่เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็ไปโยนทิ้ง งามงาม ได้กินอยู่นะ คิดว่าจะได้กินอยู่นะ ผักนี้มันทนความหนาวนะคะ มันทนแล้วมันก็ชอบความหนาวด้วย ขอเพียงแค่ว่าให้มีน้ำรดเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้น นะคะ ต้นพริกไม่รอดนะคะ พริกตาย ถอนทิ้งเนาะ เพราะว่า เจ้าของเขาบอกว่าเขาจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งหมดนะคะ พูดแบบดุๆ เราก็เลยถอนทิ้งทั้งหมดเลย พอวันมาตรวจบ้าน เขาบอกโอเค ฉันโอเค ฉันโอเค สนามหญ้า ฉันไม่มาฉีดยาหรอกเพิ่นว่า ฉันอยากให้สนามหญ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะ คือหญ้าไม่สูงท่วมหัวเข่าเขาอยากให้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าให้ดูแลได้ในลักษณะอย่างเงี้ย ฉันจะไม่มาฉีดเพิ่นว่า อีรถก็ถอนทิ้ง แปนเอิดเติดเพิ่นนะ ถอนไอ้ ผักทิ้งแปนเอิดเติดนะคะ เนี่ยค่ะ พามาดู ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม บ๊ายบายจ้า